ถ้าจะบอกว่าผมเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งเลยเนี่ยก็ไม่ผิด ครับในช่วง11 ปีที่เรียนเยอรมัน ก็แล้วก็เป็นช่วงที่ ทำให้ผมเนี่ยสนใจการเมืองด้วย ช่วงนั้นเป็นช่วงทหารอยู่ประมาณ3 ปี ทีนี้ครับในช่วงที่ผมฝึกทหารอยู่เนี่ยฮะ ผมก็ได้มีโอกาสไปคุยกับ นักเรียน ไทยที่เรียนอยู่ที่เยอรมันเป็นพลเรือน แล้วก็ตอนนั้นเนี่ย ก็มีโอกาสได้ร่วมกิจกรรมกับสมาคมนักเรียนไทยในเยอรมัน หรือสนทยฮะ ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ย ชื่อที่ผมคิดว่าในสื่อน่าจะคุ้นก็คือ พี่เอกอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุล ก็จะเป็นนายกสมาคมสนทยอยู่ มีเพื่อน ซึ่งเป็นคนเยอรมันเรียนสาขาไทยศึกษาอยู่ที่ฮัมบวร์ก เขาก็ถามผมว่า เนี่ยคุณคิดยังไงตอนที่สมัยปี35เนี่ย ทหารเนี่ย ยิงประชาชน ผมถามปุ๊บผมไม่รู้ตอบยังไงเลย แล้วก็ เขาถามผมว่า ถ้า นาย ผู้บังคับบัญชาคุณเนี่ยสั่งให้คุณยิง คุณถือปืนอยู่แล้วประชาชนอยู่ตรงหน้า ถ้าผู้บังคับบัญชาคุณสั่งให้คุณยิงคุณจะยิงไหม ยังจำได้จนถึงทุกวันนี้นะครับซึ่ง ผมก็ตอบไม่ได้ก็ใคร่ครวญหาคำตอบอยู่สักพักหนึ่งนะครับแต่สุดท้ายผมก็ตอบตัวเองได้ว่าก็ มันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง